สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เรามาพบกับรถใหม่เลขไมล์น้อยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังใหม่เอี่ยมๆอยู่เลย เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ น้องๆมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ คันนี้เอาง่ายๆคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโลใช้งานน้อยมากๆ มือเดียวป้ายแดงนะคะ รอบคันของเขานะคะ สวยมากมาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้ด้วย เบ้ามือจับของเขาจะใช้เป็นแผ่นรองสีดำให้ด้วยนะคะ คันนี้นะ คันนี้ห้องเก็บสัมภาระของเขาค่อนข้างที่จะกว้างและลึกนะคะ สามารถที่จะเก็บของได้เยอะนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยของจุกจิกเขาจะเยอะสามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะมากค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งจะลงตัวมากๆเลย คันนี้อยากจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าอะไร ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับดิจิตอลเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งระดับของพัดลมนะคะ สามารถปรับได้สี่ระดับนะคะ ระดับความเย็นสามารถถึงปรับได้ถึงห้าระดับ และก็ทิศทางลมของเขาเนี่ยก็จะปรับได้ทั้งขึ้นและลงนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆ ใช้งานเพียงเนี่ยค่ะ หน้าจอนี้แสดงได้เลยว่าใช้งานเพียง เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ที่น้อยมากๆ คุ้มค่ามากๆ กับราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้องผู้โดยสารของเขานะคะ ก็กว้างขวางนั่งสะดวกสบายมากๆนะคะ ตัวนี้นะ คันนี้เนี่ยจะภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะแบบว่านั่งทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคะ ไม่มีความรู้สึกเมื่อยเลยค่ะ ทั้งเบาะทั้งอะไรเนี่ยยังสภาพเดิมๆเนียบๆกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ทุกอย่างยังเดิมนะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆหมดเลยทุกอย่างเดิมจุดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ เป็นรถที่บอกได้เลยน้องมือหนึ่งนะคะ น้องมือหนึ่งเลยนะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆเลยค่ะ คันนี้ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ คันนี้กับราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะคะ กับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียงร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ อาชีพไหนนะคะที่สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นทั้งข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ พนักงานรับเงินเดือนผ่านบัญชีหรือรับเป็นเงินสดนะคะ อายุงาน สี่ เดือนก็สามารถออกรถกับทางศรีรุ่งของเราได้แล้วค่ะ หรืออาชีพเกษตรกรนะคะทำไร่ทำนานะคะ เลี้ยงวัวทำปศุสัตว์นะคะ ก็สามารถออกรถกับทางเราได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งอาชีพค้าขายนะคะ มีร้านประจำนะคะ เปิดเป็นร้านนะคะ มีหน้าร้านชัดเจน หรือว่าเป็นค้าขายตามตลาดนัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับทางศรีรุ่งของเราได้แล้วค่ะ อย่าลืมค่ะ เน้นย้ำเหมือนเดิมใช้เงินออกรถร้อยเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ